Onslaught. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. You have defeated. Ultimate. You have defeated an enemy. Double kill. An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Ultimate. You have defeated an enemy. Double.
สวัสดีเพื่อนที่เข้ามาดูคลิปนี้กันด้วยนะครับ อยู่กับผมอีกแล้วช่อง 151 แล้วก็อยู่กันในเกม ROV กันอีกเช่นเคย มาสำหรับวันนี้ก็จะเป็นทางด้านฮีโร่อย่าง Wukong นะครับ หรือว่าที่เรียกกันติดปากเลยก็คือไอลิงของเรานั่นเอง วันนี้ก็จะมาในตำแหน่งของ jungle นะครับ อย่างที่รู้กันเนาะตัวนี้ก็สามารถไปได้แค่ 2 เลนมั้งผมว่า offlane กับ jungle เนี่ยแหละ อย่าให้เห็นเอาไปตำแหน่งอื่นนะเดี๋ยวเคกหยอกหยอก มีใครหยิบไป roam ไป mage อะไรก็มาแชร์กันได้นะเพื่อนขำๆนะครับ หรือแบบใครที่เห็นศักยภาพลิงว่า late game มันโหดก็เอาไปแทน carry ซะเลยอะไรอย่างนี้ก็ยอมรับมาซะดีๆนะ ผมไม่ว่านะครับ แต่คนอื่นไม่รู้ โอเค ไปครับลุยกันเลยดีกว่า ตัวนี้ไม่ต้องอธิบายสรรพคุณกันเยอะนะ เลือกมาถูกเกมก็โหดนะครับ เลือกมาเจอตัวอื่นก็ไก่ ผมว่าไก่อะจริงๆ เกิดมาก็ทุบใครเขาไม่ค่อยจะเข้านะครับ ถ้าแบบเจอตัวอื่นเนาะ แต่ถ้าอย่างตานี้ผมมองว่าได้นะ ทีมเขาไม่ได้อึดอะไรขนาดนั้นนะครับ แต่ก่อนที่จะไปลุยกันต่อผมขออนุญาตบ่นไอ้ skin เวนนี่หน่อยแล้วกันนะ มันพูดอะไรของมันนักหนาไม่รู้เนี่ย <laughs> และขยันพูดซะด้วย พูดไม่รู้เรื่องก็พูดแม่งซะเร็ว โอ้โห เอาเขาไม่อยู่จริงนะ Wukong ตัวนี้ ใครมีฮีโร่ตัวไหนหรือว่า skin อะไรที่พูดมากกว่านี้นี่บอกผมทีผมจะมาแข่งพูดกับมัน ผมว่ามันพูดเยอะที่สุดในเกมแล้วนะครับไอ้นี่ โอเคมา ตอนนี้ก็ฟาร์มมาถึงฝั่ง buff แดงแล้วนะครับ ตัวนี้ผมว่าหลักการไม่มีอะไรมากนะเพื่อนพยายามหาเงินให้ได้ครับ ต้นเกมมาเล่นได้ไม่เยอะหรอกลิงอะรอลาดเล่นฟิลคิวเลนอะเข้าจังหวะ2นะครับ เปิดก่อนก็ไม่ค่อยจะได้เปรียบเท่าไหร่ด้วยต้นเกมนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มเสร็จหมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ วิ่งมาแท็กเลนเพื่อนๆต่อเลยดีกว่า ไม่ทงไม่แท็ก มาดิ เลือดน้อยมาเดินผ่ากลางแม่น้ำนี่ เอาจัดนะมาหลอด ชิมแปนซีจ้องจะเล่นคุณอยู่ ขอร้องอย่าเดินหลุดตำแหน่ง โอ้ยครับตรงนี้ อ้าวไวโอกิ้งหน้า เค้ก หัวโนกันไปนะครับช็อตนี้ ถือว่าต้นเกมแบบโห2นาทีตกนาทีละ kill แบบนี้ ผมว่าลิงน่าจะสบายแล้วนะ ถ้าแบบเกมมาทรงนี้นะครับ ไม่มีอะไรมากเพื่อนถ้ามาทรงนี้ดีๆ แบบนี้แค่ประคองไว้นะครับ พยายามหาตั้งเหมือนเดิมเนาะรอจังหวะดีๆ ก็ไม่น่าจะมีอะไรผิดพลาดนะครับ ชิวๆ โอเค ตรงนี้ฟอร์เรนเล่นลิ้นหน่อยดิเพื่อน ไม่มีอะไรนะครับ ลิงนี่ก็น่าจะรู้ของกันอยู่เนาะเพื่อนออกถุงมือมา4ชิ้นนะครับ3ชิ้นก็ได้แล้วก็ขึ้นเป็นคีเลย ตัวมันต้องการอัตรา critical ค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าคือติดมานี่ก็โหโหดจัดอะแต่ถ้าไม่ติดก็นั่นแหละน่าซิดเพราะฉะนั้นถุงมือคลิค่อนข้างสำคัญนะเพื่อนมันเพิ่มอัตราการ critical แนะนำว่าให้ออกนะครับ โอเค ตอนนี้2นาทีจะ3นาทีแล้ว น่าเสียดายนะครับ ยังไม่4นาทีเนาะเพราะว่าตอนนี้ผมจะมาคิดบัญชีแค้น ไอฉีมาโบ๊ะบะโบ๊ะโอ้โห มาดิ แล้วหายไปเลยนะครับ ไม่ทันได้ดูดลงดูดเลือด โอเคได้เพื่อนแบบนี้หวานเจี๊ยบกระเทียมดอง ชิมเพนซีขออนุญาตเอา buff จะมีใครมาไหมเนี่ย ไม่รู้แหละ ผมหิว ต่อเลยก็ได้อะ วัดใจนะครับ มี punish พร้อม โอเค ฟอร์เรนเข้ามาคุมเชิงให้ ฮึบ ขอนะจ๊ะ ฉี่ก็น่าเล่นอีกสักรอบนะ แต่ว่า มันไกลเกินไปนะครับ งั้นไว้ก่อนแล้วกันเนาะ กลับไปฟาร์ม buff ฝั่งเรามั่งดีกว่า หาตังค์ครับ หาตังค์ ตอนนี้เรายังจำเป็นต้องใช้ของนะ โอเค เดี๋ยวล่างมาหลอดเหมือนจะช็อกหนีนะครับ ดูจากใน minimap เนาะ ทีมผมนี่ก็ไล่โหดกันเกิน ก็ดีแล้วนะครับ เราจะได้แบบฟาร์มชิวๆ ไม่ต้องคิดอะไรนะ ถ้าเพื่อนเราแบบไหว เลนบนก็ไปด้านฟลอเรนติโน่นะครับ โซโล่เก็บฉี่มาได้ โอเค เราจะฟาร์มเสร็จละ เลนล่างจะเล่นก็ได้นะเพื่อน พร้อมบวกพร้อมลบ มาดูกันว่าไวเลตจะกิ้งหน้าอีกไหมนะครับ รอบนี้ ขอยาซุ่ม เอ๊ะตีนโผมาดิ ตีนโผก็ลุย โอ้โห ผมไม่ได้อีกนิดได้ไงวะ เกม bug จัด โอเคครับ ไม่เป็นไร อย่างน้อยเพื่อนเราก็ได้ kill มานะ ฮึบโบ๊ะบะโบ๊ะปึ๊บ หายตัว ซิลมันเล่นลิ้น มันกด ulti ทัน ชิปละ อื้อ เฮ้ยฟืบหายตัวอีกแล้ว มาดิ อยู่กับอลิสไม่มีไม่รอด อลิส มันมี flick ปะวะน่ะเมอไม่มีนะครับ ถ้ามี flick นี่ผมน่าจะรู้ว่า โอเคครับ ชิมแปนซีตัวนี้ยังคงคลั่งอยู่นะ สกอร์ตอนนี้ก็ปาไป4-0เข้าไปแล้ว กำลังจะมี5-0 โบรโอ้โห ฟาดหัวปู่มาดิ ทุบหัวตาทวดว่ะ ของจริง โบ๊ะบะ เฮ้ย โอ้โห skill หายตัวมันไม่ได้ทะลุกำแพงนะ ผมจะกด2รอบทำไมวะ ฮึได้อยู่ แต่ว่าแลกไปนะครับ มีวอลเล็ตเข้ามาซ้อนทัน หนีมาเพื่อน เดี๋ยวผมเองไอเนี่ย เช็ค damage หน่อยดิ มาหลอดก็มาหลอดดิเพื่อน ไม่ต้องสับสวน ทางนี้ขอ 2-3 โบ๊ะก็พอ ไปไหนกันต่อดีเรา
ถูกโจมตี
ผมจะดักอีกตรงนี้สัก1คิวมันจะพอเป็นไปได้ป่าวะ มันจะมีความน่าจะเป็นนะวะ โอเคครับไม่เป็นไร ไม่เสี่ยงดีกว่าเนาะ
Has been destroyed.
อีกนิดนี่เหมือนมันจะแบบคิวง่ายๆนะ แต่มันก็ไม่ง่ายนะ ถ้าแบบมัน spam skill ใส่เราได้อย่างเงี้ย เลือดมันก็จะดึงดึงดึงอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นก็ประมาทไม่ได้นะ ได้ข่าวว่าเขาเป็นตัวมาแรงใน mage patch ล่าสุดนี้ด้วยนะครับ ขึ้นมาเฉยเลยนะ skill ก็แบบไม่ได้ buff อะไรมา งงว่าเกม ตอนนี้คือในใจอยากได้ Dark Slayer มากๆ แต่ว่ามันจะมีคนดักไหมหลังพุ่มอะหลังมังกรหลัง Dark อะผมว่ามีตัวเป็นแสนครับ มีมาหลอดละ1ผมว่าก็ช็อกเอาแน่ถ้าเราเปิดอะงั้นใจเย็นครับ นี่ใจเย็นเท่ากับโดดเปิดเลยแล้วกัน โอ้โห ฟอร์เรนผมเสียด้วยนะครับ แบบนี้โคตรเสี่ยงแต่ผมมาสายดันทุลังอยู่แล้ว มันต้องมีทางเว้ย มันต้องมีทางออกเว้ย มาดิ ได้ทั้ง Dark ได้ทั้งคน มันจะคุ้มไปไหน ไปต่อเพื่อนไปต่อ เมื่อกี้ไวโอน่าจะแบบเดินออกไม่ได้ปะ กิ้งเข้ามาหรือว่ายังไงก็ไม่รู้แหละ แต่ออกจากหลุม Dark ไม่ได้นะ เอาโอเค Dark Slayer 8 นาทีเกิดพอดีนะครับ เอาไอ้เจ้าตัวนี้แหละ เพราะว่ามันจะทำให้เราจบบ้านได้ไวขึ้นเนาะ มันมาอีกละ ชิป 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 ฟึบหายตัวแล้วสวน โบ๊ะบาเบโบะ ใจเย็นแล้วสวน มาดิ ชิมแปนซีข้างว่ะ ช็อตเมื่อกี้ โอ้โห ใครเห็นก็ว่าตายนะครับ ฟิลปั่นแบบเต็ม combo จัด แต่ว่า damage น่าจะไม่ถึงเรานะ โอ้ออกไงนะ ไม่ออก ไม่ออก ขอสวน โอเค คิดไม่ทันแล้วครับ ตื้อจัดเมื่อกี้ ก็แลกไปเนาะ มาหลอดช็อกมาครับตรงนี้ แต่ว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น น่าจะช็อกให้เราตกใจเฉย โอเค ฟ้าเกิดพอดีครับ ตรงนี้เก็บได้ มาหน่อยดิ มาหน่อยดิ เฮ้ยอะ เฮ้ยอะ โอ้โห มันยืนจ้องกันนานเกินไปครับ ช็อตนี้ อยากเล่นเราต้องสนองไปให้สุด ว้า จุกเลยโดนฉี่ช็อตนี้ มึนติดป้อมเลยนะครับ ทำอะไรไม่ได้ โอเค มาหลอดช็อก เมื่อกี้เขาน่าจะนัว skill กันไปหมดแล้วแหละ มาถึงเวลาเก็บซาก ปึ๊บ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  มาดิ มาดิ เอ้ย ไม่ใช่ละ ผมทุบไม่ติดปะวะ คิช็อตสุดท้ายเมื่อกี้ เปิดก่อนได้ปูดวะ <laughs> ของจริง โอเค ตอนนี้ทีมเขาก็เหลืออยู่ป้อมในอันเดียวนะ หมายถึงป้อมบาแลกอะน่าจะแบบเอาได้ไม่ยากถ้าแบบเรามารวมกันเนาะ ตรงนี้ก็มีโจ๊กฟอร์เรน ผมว่าถ้าเราแบบลองฝืนเล่นจะเสี่ยงเกินไปไหม แต่เรามี infinite นะเว้ยเพื่อน ไม่น่าได้แล้วแหละ ฟอร์เรนเขาแยกไปล่างแล้วนะครับ โอเคใจเย็นก็ได้ รอครบน่าจะดีที่สุดเนาะ ตอนนี้ creep เข้านะครับ แต่ว่าเรายังไม่สามารถขึ้นบ้านเขาได้เลย เอายังไงเอายังไง เลนบนกำลังเดินทางมานะครับ โอเคผมว่าใจเย็นรอเล่นบนทีเดียวก็ work นะเพื่อนๆโอ้โหไปแล้วตามหน่อยตามลูกพี่ฟอหน่อยโอเคตามไม่ได้ครับมาหลอดช็อกมาคัดไว้แต่ว่าตรงนี้เพื่อนผมยังตามไปทันอยู่ดีแล้วแบบโอ้โห skill นัวกันจัดพากไม่ทันแล้วเพื่อนเอ้ย โอ้ฟอร์เรนยังลำอยู่เหรอวะนะผมนึกว่าเขาหมดไปแล้วนะมาเราจะไม่ทำให้นายผิดหวังเพื่อน เอาให้แล้วไงกระบองบวก10มาได้ ถูกล้มหมดครับช็อตนี้อย่างเวอร์ โอเคน่าจะจบของจริง จบเจ้าไม่เล้าหรือ นี่แรงจัด โอเค fight สุดท้ายถือว่าไม่ยากเกินใจนะครับรอแบบรวมป้อมบนทีเดียวก็สามารถจบได้นะ เอาเป็นว่าแค่เรารวมพลังกันนะเพื่อน love จบได้หมดแหละ ไปครับดูผลงานกันดีกว่าว่าตานี้ลิงจิงจักของผมจะทำผลงานได้ดีมากน้อยแค่ไหนนะก็เป็น Conqueror 5ดาวนะครับแล้วก็ได้คะแนน MVP มาด้วยเนาะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะเพื่อนถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วจ้ะ